ยิ้มแต่ห้าหมดเลยสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
อิ่มแล้วค่ะ
เห็นขาแบบแบบ
กินข้าวอิ่มแล้ว
เห็นขาแวบ
ขาแวบๆเอาขาแวบๆ
สวัสดีครับ
อุ้ยเสียงเสียงเสียง
ๆเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียง
เขามาเลย
ผู้ใดคือยืนลับๆหล่อๆอยู่ประตูอะ
มาแล้วจ้ากินข้าว
แก้วหมาแก้วหมา
ผู้ใดน้อนี่
อุ้ยอุ้ยอะไรน่ะอุ้ยผู้ไหนน่ะ
กางเกงคุ้นๆกางเกงตัวโปรด
โอเคคุณ มันลบอยู่อ่ะมันล็อกข่าว
เอาผู้ใดเนาะคือคือว่าสั่นเนาะ
โอ๊ย
ผู้ใดวะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เอามาจะว่าเสื้อไฟเลย
อุ้ยผู้ใดมา
มาแจกลูกสาวมาแจกทุกคน
พอมาแล้วค่ะพอมาแล้ว
คิดฮอดเสด็จพ่อ
โศกโศกโศก
เอาโศกกันนะ
เสด็จพ่อไปค่ะ เสด็จพ่อไปใส่มา
พ่อไปทำธุระ
เอาตัวก็ยังหัวไม่ล่ะ
พ่อไปทำธุระมา
ขึ้นหอดเสด็จพ่อปะ
วันพ่อไปขึ้นโลกขึ้นศาลมา
ยัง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 
ขึ้นหอด
ป๋าเสือที่งามแท้พ่อ
ขึ้นหอดเสด็จพ่ออะไร
เอ็มน้อยสุดตัวใด
หน่อยดูสิ
เบอร์เออันนี้อ่ะเป็นตัว
มาแจกเลยพี่น้อง
อันนี้ของแม่แหม่ม
ขอบคุณค่ะ
ออกมาบุกคน
แม่ถือกล้องถูกไหม
เอ็กซ์ แอล นี่ใหญ่ไหม พ่อค่ะ
อันนี้มาไลฟ์พ่อค่ะ
เอฟ ซี ฝากมาให้พ่ออาทิตย์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้อนรับมามาหาลูกสาวค่ะมือนี้อ่าให้แล้วได้ค่ะ คุณพ่อสุภกรค่ะ
เออแม่แหม่มเสื้อแดงก็ดี
ใจเด้อนะขออยู่ดี
โอ้ยอันนี้
ขอเราแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ
พอดีพอดี
ป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดนี่ในรูปนี่
พระเอก
พระเอกน้อย
พระเอกตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง
เออ
คือสวย
ถ้ากันนั่งสู้กันอยู่ดิ
สวัสดี
สู้ป่ะ
แล้วสิมาบ่เนาะมือนี้มือนี้พ่ออาทิตย์สิมาบ่เนาะ
บ่แล้วตัวแล้ว
พี่พ่อสิมาบ่วะอยู่ไหน
วันนี้ก็บ่เห็นเราเพิ่น
ตั้งแต่ไปตับมะฮูคุณค่ะ
ว่าไม่โซกันนะแต่อยู่ในรถคุณบอกฮึถามข่าวหาแล้วแหม ว่ามือนี้พ่ออาทิตย์สิมาบ่นอติ
พ่ออาทิตย์บอกว่า
สิมีเซอร์ไพรส์บ่เนาะ
พ่ออาทิตย์บอกว่า สมพออันจามจามอยู่เบิดมือ ถามหาอยู่เบิดมือ
ขึ้นหอดแล้วเสร็จแล้วแล้วไปโดนเนาะค่ะ
วันสี่หามื้อไปกรุงเทพ
ไม่บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์อยู่บ่ค่ะ
ปอ
หนูไล่มือได้อยู่เด้เพราะว่าเป็นที่โดนๆแหม
จักเราไปไสบ่ได้ถามข่าวเรา
เก้าสามสี่สามหนึ่งสองสามสี่
มืออื่นเอาทีมนี่เนาะค่ะมืออื่น
แมนค่ะ
พรุ่งนี้ใส่อันนี้นะคะคุณลูกค้า
เสื้อเฮาล่ะต้องเอาให้พ่อนำดิ
เอาไว้ให้พ่ออยู่ค่ะอยู่ในอยู่ในกระเป๋า
อ๋อ ได้เลยได้เป็นเรื่องที่ม่วน
บ่ม่วนพ่อบ่มีพ่อ
เอา
แม่นบ่เนาะ ปากหวานเลยนี่ปากหวานพ่อ หาวอยู่ดงดงอยู่
พ่ออย่าปาก
อืม จะปากแห้ง
หาว่าสันทั้งกินนั่นอิหยังก่อน
อีหน่อย
ตีน้อย
อืม
คือหลอดพ่อว่าซั่นติ
อืม
ทุเรียน
ทุเรียนกับปานนั้นว่าเออมื้อใดพ่อมาจะซื้อมาสู่พ่อกินติ
กินบ่แม่นกินจนว่าลืมพอ
อืม
ยังยังลงจากรถหิวทุเรียนอืออือมาก มีแต่ความหอมมาหา
กินทุเรียนมาก่อนเลย
พ่อจักเม็ดเลย
กินทุเรียนมาก่อนเลย
แม่น
พ่อห่างหนูไปเจ็ดมือพ่อคิดว่าหน้าหนูมันรู้สึกบานขึ้นบ่ค่ะ
บ้าน
บานเท่านะ
บานเพอเวอร์เลย
คือดอกเห็ดนี่
ไปสร้างมึงในน้ำหนัก
นะขึ้นย่านสี่สิบเอ็ดโลแล้ว
แม่นบ่
จากสี่สิบ
ฮะ
จากสี่สิบโลยันขึ้นอีกโลนึงคิดว่า
นึกว่าขึ้นเจ็ดโล
โอ้โห
ได้ยินแต่เอ็ดเอ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่าพอดีแล้วมันมันจะใส่ชุดมันจะเด่น
ได้มีมีพี่
มันบ่แม่นนี่แหล้วค่ะ
พ่อได้แล้วพ่อได้
หาลังสุดมันได้ปลดปลดออก
ปานนั้นได้ดิ
พ่อเบิ่งที่ล่ะ
โอ้
พี่แบ่งว่าพี่แบ่งว่า ใส่เก้าใส่บ่ได้
ดิอืมชุดเก่าใส่บ่ได้
พี่แบ่งจมแล้ว
โอ้ต้อง
คนบ่วัดตัวไงมันไป
กินได้ข้ามหมดเลย
ต้องไปเล่นออกกำลังกายแล้วนี่กินแล้วนี่มื้ออื่นเช้าเขาได้บรรยากาศเลยเด้มองเขาอยู่เป็นทุ่งนา
มื้อเช้าเล่นมื้อเช้าเล่น มื้อเขาเล่นด้วยสาขามเนาะ
พยักบ่ค่ะ
ขยัก
บ่ไก่บ่ไก่
ยังอยู่สารคามอยู่
แม่สาขามเราค่อยไปซีเก
แต่ว่าหมู่หนูสิอยู่หม่องเก่ากันนี่พ่อมื้ออื่นจะสิออกไปแม่นค่ะ
อ๋อเขาอยู่ใช่ปะ
เพราะว่าแม่นเอาเอาให้คุ้มเลยค่ะสี่ร้อยคุ้มค่ะ
อ๋อ
ได้ฮอดมื้ออื่นพุ่น
มีหอดข้าวต้มให้กิน
มีหอดข้าวต้มให้กินยามมื้อเช้า
มีหอดบักขามอุบังยมดอง
ที่ใส่
อันคว้า
ก็ฮู้อยู่บ่ว่าฮักแพงน่ะก็ฮู้อยู่บ่
สามห้าจากหนึ่งสามมื้อเนาะ
ไม่รู้
เพิ่นฮู้อยู่บ่ว่าฮักแพงพะนะ
ฮู้บ่
บอจ้ะแต่ว่าเพื่อนดีดีอยากได้อย่างเอาเลยลูกพะนะเจ้าของรีสอร์ทก็ได้
ในในครัวก็หาเฮ็ดหากินได้ค่ะสำบายเลย ข้างหลังก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา
เจ็ดแล้วมันไม่ได้วิวดี นอนพักผ่อน
โอ้เย็นแล้วบัดนี้
สบายสุดยอด
มากินว่า
มื้อนี้สิได้มื้อนี้สิได้เทศบ่ สาวบ่สาวนี้มื้อนี้พ่อมาแล้ว
โชว์อ่ะโอ้มื้อนี้ยังบ่อาจจะยังบ่โชว์พอแต่ว่า
ว่านกับ
เป็นซ้อมโชว์ไง
โอ้ย
ว่าน
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเพิ่นว่าสิโชว์ตั้งแต่วันที่สองอะนะคะ
โซ่เพลงไหน โซ่เพลงไหน
เบิ่งนครพนม
อ๋อ
แต่ว่าสูตรแดนเซอร์ตัดมาทั้งแล้วเพิ่นก็เลย ง่ายมา
เมื่อคืนนี้แม่นางฟังอยู่ข้างล่างแม่ละว่าแม่ลูกขึ้นก่อนดนตรี
บ่แม่นถามถามอาจารย์พิมพ์แล้ว
อืม
เพิ่นว่า
อะไร
มันอาจจะขาดเครื่องอหย่างสักอย่างเนี่ยค่ะดนตรีขาดชิ้นมันก็เลยเป็นแปลก
มันเลยเป็นมันเป็นบางหมอหนึ่งแล้วก็ถึงเนาะ
ๆเพราะว่าเบิ่งนครพนมมันใช้ดนตรีหลายชิ้นทั้งพิณทั้ง
เรื่องเรื่องซอมีซอนำบ่
นี้ค่ะ
ชิ้นหนึ่งขาดมันก็จะปล่อยวางไว้ ต้องให้ตัวนั้นมาเติมด้วย
เป็นแปลง
หันมาเติมโอ้เขาสิเต็มมัน เพราะมันเด่นแทนกันมาเลย
พ่อละมาบ่ทันหัวกินข้าวเนาะ
เออ
อือหอมตำเมียนกับข้าว
ถ้าได้กินเขาวไปยัง
ตำบักหุ่งอ่า
ตะบักฮุง หนึ่งปลาลวกผัก
โอ้ อืม
แกง ผักหวานใส่
แกงเส้น ใส่หวายค่ะแกงหวายใส่ผักหวาน
ใส่หวาย
แกงผักหวาย
ต้มไก่
ต้มไก่แกง
ต้มไก่บ้าน
โอ
เส้น้
ผ่านได้จังได
โอ้เขาท่าเขาท่า
แกงไก่ใส่เส้น
อ่า
เต็มนี่แล้วพอพอประมาณน่ะ
โอ้
ขาดพ่อสองคนนี่ล่ะค่ะนี่มาบ่ทัน
บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้
แม่นมาข้าได้อัด
เห็นบ่
พ่อโตกินแล้วบ่
คลิป
ขาดถ่ายคลิป
ย่างไปไปโหลดคลิปอยู่
เด้
ย่านโหลดบ่ทัน
เออนั่น
ยังนี่แล้วยัง
หมู่
ยังอยู่ค่ะนี่อันแก้ว
อ๋อแถวนี้โหลดบ่ได้เล่นบ่
แกงหวายแกงหยังก็ยังอยู่
กับลวกผักกับอีหยัง
โอ้ยเอาแล้วแกก็โหลดฮะ
แถวนี้โหลดบ่ได้ แถวนี้โหลดบ่ได้บ่
ได้ได้แต่โหลดอยู่นี่นั่งโหลดอยู่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่โหลดได้เพิ่น
เออ
บรรดาถ้าบ่เห็นหนูกับลูกอยู่เต้นพุ่นก็คืออยู่เต้นพี่เด้อค่ะ
หิวไง
อืม
กินข้าวพ่อ
บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้นะ หลังจากเคยกินสามคาบลดลงให้เหลือสองให้เหลือหนึ่ง
เนื้อนึ่งแล้วค่ะตอนนี้
เหลือหนึ่งแล้วบ่แต่หนึ่งนี่คือหนักสุดเลย
แม่นค่ะ
แมนค่ะ
กินแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าอีหล่าก็บ่อ้วนดอกพอกินแล้วก็ไปเต้นไปไปออกกำลังกายเหงื่อก็ออกแต่
อืม เออเออเออ
ถามหมอบ่
แม่นี่ติ
บอแม่
อืม
แม่บ่ได้เต้นนำลูก
เช่น
ถามแม่หรือว่าแม่สาบ่
ภาษาบอ
บ่จ้า
ไปแต่อยุ่กรุงเทพบ่ค่ะ
แม่นจ้า
ว้ายบางเนี่ยความลับแตกแล้วบัดนี้
บ้า
ว้ายความลับออกมาแล้วนะคะแม่ติ๋ม
แม่
ห้าวันหรือยัง
ห้าวันนี้
ว้ายตายแล้วห้าวันแล้ว
ยังบ่ อ๋อยังบ่ทันฮอดมื้อ
พรุ่ง
เฮ็ด
สันวันดี
นี้ค่อยสระ
จั่งใดอ้าวค่ะเฮ็ด
พ่อบอกว่า
เอา
บ่ทันหอดมือสันวันดี
แม่นฮอดมื้อฮอดยามก็สิช้าได้ตัวเนาะ
เดี๋ยวส่งสีบัวเขาแล้วพ่อ
เออ
บ่อัน คันบ่ฮอดหามื้อคันคัน คันบ่ฮอดหามื้อคันสาแล้วมันไข้
มันค่อยขังมันค่อยขัง
มันไข้มันไข้
อยากหัว
อ๋อตั้งไว้คือโทรศัพท์ที่ไทยเนาะหนึ่งสองสามนี่บ่
อ่ะขอขอขออีหยังก็ขอหน้าจอบ่หรือจั่งใดเอ้ยภาพบ่ขอภาพบ่
ภาพแรก หน้าปกอ่ะ
หน้าโป๊กหน้าจอ
เออ
ตกหน้าปก ยูทูบเบอร์คอย
ขอหน้าจอที่จังหวัดอะ
ก็หน้าจอไปเลย ยูทูบเบอร์
ขอหน้าจอเนี่ย
มาพ่ออย่ามา
คลิป คลิปนี้แม่มีหัวขอให้อยู่เด้อคลิปนี้
เอาครับ
เอาพ่อปลาขอน้ำลูกปลาคาขอไหมคะสามคนเลยอัน
ขอบคุณทุกท่าน
บ่ต้องไปคิดว่าเราสิเว้าบ่เป็น
เนาะ
เอ้ยบอกเก่งกว่า
แต่มันเว้าบ่ถือซื่อๆไหมค่ะ
ฟังในคีอยู่บอกเก่งจริง
อ่าแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าของเว้าบ่ถือเว้าตำหน้าตำหลัง อ่าจบคลิปให้ด้วยค่ะ
ฮะแฟนเหรอบ่
จักเอาละค่ะ
เอาไทยจะบาทเนี่ย
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ
ไทยหน้าจอโทรทัศน์จังบาทเนี่ย
มาทุกช่องเลยคลิปทุกช่อง
เสด็จพ่อก็เสด็จแม่มาแล้วปทุมมาสิบ่หายแล้ว
บายบาย
ให้ให้พ่ออาทิตย์หน้า